สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเล่นของสูงครับ มาแหย่ไข่มดแดง
พุ้น
เรื่องใดพี่น้อง จะได้กินบ่ดิ
ได้ ได้ ได้
ตรงบ่ ตรงบ่ ตรง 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 พุ้นฮังที่สองพุ้นน่ะ
หามอง หาเข้าไปไม่ออกที ไม่ย่างไปไกลมัน
บ่มีพี่
เอาบ่
ฮอด ค่างานหน่อยหนึ่งหั่น
งานเลย
งานน้อยๆ เห็นบ่เด้อ ลอดช่องหั่น
เอาหัวลงกัน
ไป
เอาใบไม้ไผ่ลงข้างล่าง
มันถึงอยู่นะ
เดี๋ยว หาเหลี่ยมก่อน
โอ้ เหลี่ยมตา อยู่สูงคัก ไอ้หวดเขาซ่องนั่นพุ้น
ซ่องไหน ซ่องล่างอยู่อะ
เออ นั่นละ โอ้
เออ ฟังเลย โอ้ เฮ้ย ไข่ได้บ่ แข้งดี
โอ้ อยู่สูงคัก
พวกแห้งๆ เลย เออ ค่อยๆ ให้ตรงๆ ก่อน
โอ้ หล่นลง ยังไง ตรงนั้นแหละ
โอ้
โอ้
เนี่ยมันแตกว่ะ
แตก แตก
ตรงอยู่ ตรงอยู่ พี่น้อง
เอา เท่ เท่
เท่ดิ โอ้
สองห้างหน่อย
ได้หน่อยเดียว
เดี๋ยวหน่อยเดียว เดี๋ยวหน่อยเดียว เอาไหม เอาไหม ห้างหน่อย ทางได้ไป
เป็นยังไงครับ มาเถอะดิ จังได๋ก็ได้กินมื้อนี้ ค่อยๆ ค่อยๆ
อ๋อ โถโบ ทางนี้จ้อย งวด อ๋อ โถ ให้เป็นขนาดนี้ โอ้ แค่นี้ แค่นี้ ให้
หลายบ่
หลาย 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 ผมก็รู้
โอ้ย มีบ่ เนี่ย
มีบ่
กำหนึ่งมี
มีบ่ มีบ่
มีได้หลายกว่าเก่าครับพี่น้อง ปาด หางเดียว เออ
โอ้โห
เนี่ยมันหลาย
มันหลาย ต้องพอไม่ออก
พอก็ดู
เอา จับมาจับไปครับ จับไป
นี่นะพี่น้องเนี่ยแบบนี้ เกาะไข่
ลำบากอีหลีได้อพี่น้อง ส่วนจะได้กินนะนี่ สมราคามันนี่ โลละ 500
ในโปโลบ่ละเบ้าจ้อยมื้อนี้
ห่วย สิบ่ได้อยู่วะ เบิดมื้อนะ
ไปเฮา
ของละหน่อยก็เอา
ของละหน่อยก็เอา
โลละ 500 พี่น้อง เอาน้ำใส่หลายๆ
นะเกิดมาความจริงแล้ว
โอ้เบิ่ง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  ปาดพูดแล้วพูดแล้ว หรอวะ
บ่มีเขา
โอ้พี่น้องมันก็ลาย
มาตั้งมาตั้ง
ทั้งบ่ใหญ่แต่ว่าไข่มันหลายเด้
มึงด่าหมดมึง
แม่งหังนี่ครับพี่น้อง สุดยอดเลยหังนี่ เนี่ยพันนี่เบิดอยู่
จับจับจับมา ถือว่าถือว่า
มันจะไหวไหม
ฮะมึงด่ามึงด่ามึงขาว
เก่ง
พูดนะพูดนะโอ้ เบิ่งครับเบิ่ง
ปาด
เบิ่งครับเบิ่ง
อู้ดอกนี่ มันบ่เบิดเว้ย
เดี๋ยวขึ้นไปเอาอีกอยู่
ห้างข้างๆห้างหน่อย
ขวดขวดหมดเบิ่งครับเบิ่งพี่น้อง
อุ้ย
อู้
ดอกนี่
เก็บใบไม้ออก โอ้ <laughs> นี่มาเลย
แยงดอกนี่
ดอกนี่
จังเลย ลนลน
หลายหมด รุ่นกับหลายผด โอ้
เป็นเป้งเลยครับนี่
หมดกะไร นี่ห้างดีใจ ห้างนี้ที่ไหนกัน ห้างนี้เขาจังขึ้นไปทางออกทางคุณเนาะ
มันเห็นบ่
เห็นอยู่
มันเข้าช่องนั่น โอ้ยหังเมื่อกี้นะมันเหียหลายคนนะ
เอาไหมเอาไหม มึงกับเบิ้งนี่เงี้ยเงี้ย
มีบ่ไหมนี่
มีบ่
ติดติดกันพี่น้อง
มี
มีอยู่ แต่ก็บ่หลายเลย ใครอยู่พี่น้อง
เบิ้งครับเบิ้ง
โอ้มดแดงกัด
มดแดงครับ
พอก่อน ได้แล้ว3 โลพี่น้อง ไปทางใดมือนี่
ไปเอา ถือออกไปพอลงคุก
โอ้ยน้ำ ว้า คักคักคัก ได้อยู่ เหรอ ดู
นี่
มีอยู่จะมีหน่อย เก็บที่ละหน่อยไปหาลายเอา ซั่วสิได้เด้พี่น้องเอ้ย ลำบากอีหลี
จุดปวดข้อ
โอ้ หลาย
นี่ครับ เติบอยู่ นี่ครับ นี่
พุ้นแล้ว ยังไงบัดนี้ มากัดเจ้าของบัดนี้
ไปเนาะ ไปคอลงบ่ เฮ้ย ทางไป
อยู่สูงพุ้น ต้นอันนั้นพุ้น ไปเบิ่งดู เป็นตาเถิงบ่ โอ้ พากูขึ้นมาอย่างนี้ ตาย
นี่บ่พี่
โอ้ ขึ้นยาก ใส่
นี่บ่
โอ้ย ใส่มึงเดี๋ยวนี้
นั่นดิ นั่นดิ มึงเห็นบ่พุ้น
โอ้ มีอยู่ มีอยู่ เอาใส่ ขอออกก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว มันยันไปออกก่อน เอาก่อน เอาน้ำมากินดู
โอ้ หมดย่องกูซั่น
โอ้ย โอ้ เปิดบ่าวจังซี่
กูไปจับมันห้างหนักๆ กูก็ยัด โอ้ย จับดู เต็มส่งกูอยู่ เบิ่ง ผมอย่างเงี้ย เป็นไข่อย่างฝอยๆ อันนี้ล่ะ โอ้ย หลายอยู่พี่น้อง ปุ่น ยัง
ถ้าหลอกก็เนี้ยจังถึงทิมนะ
โอ้ เดี๋ยว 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 ปั๊บ ยังโคตรหลาย หลาย หลาย ไป คักคักคักพี่น้อง ปุ่น เตรียม
มึงเป็นคนเงี้ยอยู่ในน้ำนี่ จ่อย มึงยังมากูดู